มาแล้ว
เฮ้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  เราจะเดินไปไหน
เดินเดินเขาเรียกเดินไปหาร้านค้ากัน
เดินไปหาร้านค้า
ใช่
หน้ากระติกไปด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร
<laughs>
เดินไปหาร้านค้า
วิวสวยมาก
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันอ้อ
Chonburi Mountain
Chonburi Mountain ทำไมแสงทำไมหน้ามืดอย่างนั้นวะ
ตอนนี้มันก็เป็นเวลากี่โมง น่าจะบ่ายเนาะ
ตอนนี้อยู่ที่ Chonburi Mountain นะครับ
อยู่ใกล้ๆบ้าน
ใช่ ตอนนี้อันนี้เราพา
<laughs>
<laughs> ไปดูร้านค้ากับ
สวยนะเต็นท์สวยอยู่นะ
เราพาไปดูร้านค้ากับห้องน้ำก่อน
<laughs>
ใช่
เดี๋ยวสมาชิกก็น่าจะทยอยมาเรื่อยๆ
เดินเดิน อันนี้เดินทางไม่ผิดใช่ไหมนะ
ไม่ผิดเนี่ยทางเดิน เนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปตรงเนี้ยตรงเต็นท์สโนว์พีคพี่เขาอะสวยนะ
อ่า นี่
เห็นปะ
สวยมาก
เออเนี่ยพอมองย้อนกลับไปตรงเนี้ยสวย จริงๆเราก็อยาก
บรรยากาศดีมาก
แต่ข้างบนนะลมดีแต่จริงๆเราก็อยากอยู่ข้างบนแต่ว่าเราอยากจะกางติด
อืม
น้ำนะ เอ้ามันสุดทางเดินแล้วเราไปไงอะเราอ้อมไปนู่นดิ
นี่ไงสะพาน
ไหนสะพาน
ไป นี่ครับ
เนี่ยมันลงไม่ได้แล้วเนี่ย
ลงได้นี่ไงทางลง
อ๋อเดี๋ยวเขาทำเนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Chonburi Mountain View
Mountain View ใช่เหรอ Mountain View เหรอ
ใช่ป่าวะ
ชลบุรี Mountain
เออ Chonburi Mountain View นะเติมเอง
<laughs>
ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศลานกลางเต็นท์ ตอนนี้แม่บ้านกำลังพาไปเดินดู สถานที่
แม่เห็นไหมเบิร์ตเรามาด้านหลังมันต้องอ้อมไปอย่างนี้เลยด้านนี้
อ่ะ เราเดินไปดูไม่เป็นไรด้านหลังก็
อันนี้คือถังขยะใช่ไหม
ใช่อันนี้ครับ อ่ะถือให้หน่อย อันนี้ Chonburi Mountain นะครับวันนี้เรามากางเต็นท์วันนี้เรามาเป็นวันศุกร์ซึ่ง
หน้าดำ ดำ ดำมันดำ
วันศุกร์ซึ่งดำไม่ใช่อันนี้ถ่ายย้อนแสง
<laughs> ย้อนแสง
อันนี้เรามาจะเป็นวันศุกร์นะครับที่วันศุกร์เนี่ยคนค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วแหละ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีร้านอาหารซึ่งผมก็เคยมากินแล้วด้วยอันนี้เราเคยมากินแล้วร้านอาหารที่นี่ ซึ่งเมื่อก่อนตอนมากินน่ะเขายังไม่มีสถานที่กางเต็นท์เมื่อก่อนก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ทีนี้เขาเปิดเป็นสถานที่กางเต็นท์เพิ่ม นะครับ
ได้วิวข้างนอกนะคะ
พอเป็นสถานที่กางเต็นท์เพิ่มเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีเล่นเจ็ตสกีด้วย แต่เรื่องเช่าเจ็ตสกีเนี่ยเราไม่แน่ใจว่า เขามีให้เช่าหรือเปล่าส่วนตรงนั้นจะเป็นบ้านพักเห็นไหม
อืม
ตรงนั้นจะมีบ้านพักกลางน้ำด้วยนะครับใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อสถานที่เขามาดูอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูต่อ
อันนี้เราได้เสบียงแล้วเหรอ เดินลัดไปได้ไหม ตรงนี้เดินไม่ได้
เดินได้แต่ไปทางนี้ได้
แต่เดี๋ยวเขาก็คง อะไรนะ ถ้าตรงนั้นเสร็จเนาะเขาน่าจะมีเป็นร้านใช่ไหม
อ๋อ
ตรงนี้เป็นโป๊ะจุดชมวิวไง
ตรงนู้นนะจริงๆอ่ะลานไอ้กลางน้ำอ่ะเราไปเดินไปได้นะแต่ว่า
ไม่เอามันเป็นทางที่เขาจะไปพักที่รีสอร์ทเราก็ไม่อยากจะไปตรงนี้ไง
อืม
จริงๆเราเดินไปได้อยู่แต่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นสำหรับคนที่มาพักรีสอร์ทดีกว่า นี่เราก็จะเลยได้ถ่ายตรงวิวตรงเนี้ยให้ดูนี่ นี่เห็นปะ
อืม อืม
เนี่ย มันเป็นเห็นไหมห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปเรามากางเต็นท์เราก็ไม่ควรเข้าไปหรอกจริงๆ
อ๋อเออใช่ใช่เขาอันเนี้ยตอนแรกผมคิดว่าเข้าไปถ่ายรูปได้แต่จริงๆเขาปิดประตูไว้เนี่ยครับ
ใช่ปิดประตู
ประตูเขาจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
ก็คือสำหรับคนที่เข้าพัก
เนี่ยเข้าพักรีสอร์ทตรงนู้นเขาก็แบ่งแยกเป็นส่วนตัวส่วนของเราก็จะเป็นโซนทางนี้
อ่า นะ เราได้เสบียงแล้ว
แต่ร้านค้าอยู่ข้างนอกก็มี
อืม จริงๆแถวชลบุรีอ่ะคือถ้าเรา ไม่ซีเรียสเรื่องกับข้าวหรือว่าเราจะสั่งข้างในอันนี้ข้างในเขาก็มีขายนะเพราะว่าข้างในเขาเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารมีร้านกาแฟ
อ่า เพราะว่าที่เนี่ย ร้านอาหารที่นี่แล้วก็กาแฟที่เนี่ยเราเคยมากินประมาณหลายหลายครั้งแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด
ใช่แต่ก็แบบเหมือนนานๆมาทีเราก็จะ
อืม
ลืมๆหน่อย
ใช่เมื่อก่อนอ่ะไม่มีลานกางเต็นท์
โอ้ตรงนี้ แดดร่มลมตกกำลังดี
อ่ะจะประมาณนี้แล้วทีเนี้ยถ้าใครจะซื้อ อยากไปซื้อกับข้าวข้างนอกก็ได้นะครับเพราะว่าแถวชลบุรีเนี่ยจริงๆร้านขายข้าวใกล้มาก
ตอนนี้ก็สมาชิกก็กำลังทยอยมากันเยอะ
อืม
เธอจะกินน้ำอันนี้ตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
ใช่
หรือจะออกไปดูกับข้าวไหมล่ะ
อ่ะอันนี้ออกไปดูกับข้าวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็นั่งกินขนมเล่นก่อนก็ตอนนี้เราจะพาดูบรรยากาศ
เออใช่ เออ
รอบๆนะครับนี่ดู
จริงๆเขามีทางให้เดินนะแต่เราอะ อินดี้อะ
<laughs> นี่วิวจะเป็นประมาณนี้
แต่พี่เจ้าของลานใจดีนะเห็นไหม
อืม
เขาจะมีแบบเหมือนน้ำแข็งในราคา
อืม
สำหรับคนมากางเต็นท์
นี่ วิวจะประมาณนี้ดูวิวด้วย
ใช่
แล้วก็อันนี้ข้างบนอันนี้ลาน
โอ้
ถ่ายลานข้างบนให้ดูด้วยว่ามีสถานที่กลางนี่นะครับจะประมาณนี้
นี่คือข้างบน
อธิบายให้เขาฟังด้วยนะ
ว่า
ว่าลานตรงไหนตรงไหน
ลานตรงนี้นะคะพอเราเข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็นตรงเนี้ย ปุ๊บก็จะเป็นลานข้างบนก็จะยาวเลย ส่วนของเราอ่ะจะเป็นข้างล่างตรงเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยเขาก็น่าจะต้อง ปูพื้นหญ้าเพิ่มนะ แต่คิดว่าน่าจะกำลังทำ เนี่ยค่ะ ตรงลานดินตรงเนี้ย น่าจะกำลังทำอยู่เพราะว่า ลานเขาค่อนข้างจะ กว้างยาวอยู่นะคะเนี่ย น่าจะกำลังทำ ก็จะมีชั้นบนด้วย นี่ตรงที่เห็นเป็นหลังคาเป็นอาคารน่ะคิดว่าน่าจะเป็นร้านค้าแล้วก็ห้องน้ำแต่ว่ายังไม่เสร็จเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่ อยู่ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็น ของเรา ของเราก็จะเข้าได้ทั้งหน้าและหลัง นี่ วิวเราก็ จะประมาณนี้ โอเค
ถ่ายบรรยากาศก่อนอันดับแรก บรรยากาศดีเวอร์ หลังจากถ่ายบรรยากาศเสร็จนะครับ มาถ่ายแม่บ้านจกส้มตำ นี่ครับ อันนี้เมนูวันนี้ นี่ เมนูกับบรรยากาศแบบนี้ แถมนั่งปัดแมงวัน ขอบอกเลยครับที่เนี่ยบรรยากาศดีมาก ก็
อ๋อมีขนมจีนด้วย
ใครสนใจก็ลองตามมาดูนะครับ confirm ว่าบรรยากาศดีแน่นอน แดดออกก็จริงแต่ว่าไม่ร้อน
ลมมาจนเป็น
ไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับคุณพ่อ
เรากำลังจะกินสุกี้
กินไหน
กินในเต็นท์
กินอยู่ในเต็นท์เลยครับท่านกินอยู่ข้างห้องนอน
เพราะว่า
ข้างนอก
ข้างนอกลมแรงมาก
ใช่
ลมนะคะ
นี่กำลังทำสุกี้นะครับ
มีสุกี้กับแจ่วฮ้อนจ้า
นี่
เพราะว่าข้างนอกมันลมแรงเดี๋ยวเตาจุดไม่ติด
โอเคขออนุญาตกินก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับบรรยากาศตอนเช้า